สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็มาเจอกับหมีอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ไม่ได้มารีวิว GS แล้วก็ GB แล้วนะครับคลิป GS GB มีอยู่ใน Facebook เยอะแล้วนะครับยังไงก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับในอัลบั้มวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ครับมีสินค้าเปิดตัวใหม่ซึ่งเหมาะกับช่วงหน้าร้อนตอนนี้มากๆเลยก็คือตัวกันแดดตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ Nu Skin นะครับซึ่งพัฒนาสูตรมาจากรุ่นดั้งเดิมรุ่นนี้ มามีใช้มาประมาณ10กว่าปีแล้วตัวนี้ก็คือเคยใช้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแต่ว่า พอพัฒนาสูตรใหม่เนี่ยตัวนี้ดียิ่งขึ้นเดี๋ยวหมีจะมารีวิวให้ฟังครับว่ามันดีกว่าของเก่ายังไงแล้วก็ใช้ง่ายกว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับกันแดดตัวนี้นะครับคุณสมบัติของมันก็คือเป็น SPF 35 PA บวกบวกบวกนะครับสำหรับหลายคนที่สงสัยกันว่าเอ๊ะทำไม SPF แค่ 35 เองมันจะกันอะไรได้เยอะแยะหรือเปล่าจริงๆต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่า SPF เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง 50 หรือว่า 100 หรือว่า 200 นะครับคือแค่ 35 เนี่ยมันก็สามารถป้องกันรังสี UV สำหรับการที่เราออกไปตากแดดด้านนอกได้แล้วนะครับเพราะว่า SPF ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กันรังสี UVB นะครับรังสี UVB คือรังสีที่เวลาเราจะทำให้ผิวเราเนี่ย แดงแล้วก็ดำแล้วก็ไหม้นะครับก็คือรังสี UVB เนี่ยมันเกิดจากตัวนี้ถ้าเรามี SPF 35 เนี่ยมันก็คือเท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถทนแดดได้นานถึง 35 เท่านะครับหลังจากเราทากันแดดตัวนี้ไปเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณสัก 3-5 ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้กันแดดมันมีประสิทธิภาพดีนะครับแนะนำให้ทา หลังจากทารอบแรกเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้ทาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสัก3 ชั่วโมงก็คือให้หลังเนี่ยสามารถทาได้อีกตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถทาทับเมคอัพได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเนื้อของมันเนี่ยเดี๋ยวหมีจะบีบเนื้อให้ดูนะครับเนื้อของมันเนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่นเดิมรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นครีมแต่ตัวนี้จะเป็น emulsion คือเนื้อเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับ essence นะครับก็คือจะเป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับซึ่งเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่มันนะครับจะสังเกตว่า มันจะไม่ได้มีสี ที่ชัดเจนนะครับคือถ้าเปรียบเทียบคือมันจะออกสีชมพูระเรื่อนิดๆนะครับแต่ว่าเวลาทาจะเห็นว่ามันจะขาวใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราลูบไปแล้วสักพักเนี่ยมันจะกลายเป็นสีใสแล้วก็ไม่ทิ้งสีไม่ทิ้งคราบนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะทาทับเมคอัพได้คือเวลาเราทาทับเมคอัพเนี่ย เราใช้วิธีการกดลงไปนะครับจากสีขาวที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับมันจะกลายเป็น สีเดียวกับสีผิวเราแล้วก็จะแห้งสนิทไปเลยนะครับเดี๋ยวหมีจะทดสอบให้ดูถึงว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตัวนี้มันจะป้องกันหน้ามันด้วยนะครับสำหรับสาวไทยที่ กังวลว่าเฮ้ยกันแดดจะมันไหมอะไรเงี้ยจะเปรียบเทียบตัวนี้กับรุ่นเก่านะครับว่า ความมันไม่มันแตกต่างกันยังไงนะครับโดยที่เราจะทดสอบบนกระดาษซับมันอันนี้นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลยดีกว่าเนาะ เริ่มต้นจากสูตรเก่าก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือสูตรเก่าเนาะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่าฝั่งไหนคือสูตรเก่า ฝั่งไหนคือสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่าอันแรกนะครับ จะบีบลงไปทางฝั่งนี้เนาะ เริ่มเลย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คือสูตรเก่านะครับ หยดลงไปประมาณนี้นะครับ ส่วนสูตรใหม่อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะหยดลงอีกฝั่งหนึ่งให้เห็นนะครับ ว่าจะมันหรือไม่มันนะครับ บนกระดาษซับมัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สูตรใหม่มาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสูตรใหม่เนี่ย อย่างที่เมื่อกี้หมีบอกครับ เนื้อครีมมันจะออกชมพูชมพูนิดนึง ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นสีชมพูหรือเปล่านะครับ มันจะออกชมพูชมพูนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ทิ้งสีไม่ทิ้งคราบนะครับ ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ย อาจจะค่อนข้างที่จะทิ้งคราบขาวนิดนึงเนาะ เพราะว่าตัวเนื้อเขาจะเป็นสีขาวแล้วเขาเป็นเนื้อครีม ส่วนนี้จะเป็นเนื้อ Emulsion Essence นะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะซึมดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ฝั่งใหม่กับฝั่งเก่า อันไหนมัน อันไหนไม่มันนะครับ ดูเนาะ หนึ่ง สอง สาม พลิกดูฟุบ เห็นไหมครับ เห็นชัดๆเลยว่าอันเนี้ยฝั่งเก่า เห็นไหมว่ามันน้ำมันมันซึมทะลุเลย ส่วนฝั่งใหม่เป็นแค่เงาเงาเอง เห็นปะ เห็นไหม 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 เห็นปะครับว่ามันเป็นคราบน้ำมันเลย ส่วนอีกข้างนึงแค่ เป็นงานซึมเฉยๆ แต่ว่าไม่ใช่น้ำมันนะครับ โอเค เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ให้จะได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงท้ายคลิปนะครับ ว่าหลังจากเราทิ้ง2ตัวนี้ไว้เนี่ย ความมันอันไหนจะมากกว่ากัน อันไหนจะน้อยกว่ากันนะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโอเคครับ เรามาพูดถึงส่วนผสมของตัวนี้ดีกว่า แน่นอนเลยครับ สารตัวกันแดดก็ต้องมีสารกันแดดถูกต้องไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษกว่ารุ่นเก่าตรงที่ว่าตัวนี้มันมีสารแอสตาเซลตินนะครับ สารนี้ถ้าเกิดว่าใครเปิดดูตามโฆษณาอาจจะเคยได้ยิน มันผสมอยู่ในหลากหลายผลิตภัณฑ์บำรุงผิว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นพวก อาหารเสริมต่างๆนะครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมันก็สกัดมาจากสาหร่ายสีเขียวนะครับ สารตัวนี้สำคัญยังไง สารตัวนี้มันช่วยในการที่จะ ต้านความเสื่อมชรานะครับ แล้วก็ป้องกันอนุมูลอิสระนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะถูกผสมอยู่ในครีมกันแดดตัวนี้ นั่นก็แปลว่าเราทาตัวนี้นอกจากเราที่จะได้สารกันแดดแล้วนะครับ ผิวเราก็จะไม่เหี่ยวด้วย เพราะว่าเราจะมีสารแอสตาเซลตินในการที่จะป้องกันริ้วรอยนะครับก่อนวัย ครับ สูตรใหม่จะทามือนี้เนาะ มือที่มีเชือกอยู่ ใช้ประมาณขนาดนี้พอ นะครับ เราก็ทาตอนแรกทาเห็นเป็นสีขาวไม่ต้องตกใจนะครับ มัน คือเนื้อมันจะประมาณสีออกชมพูอ่อนๆ แต่ว่าเวลาเราทาเนี่ยพอมันก็จะเป็นสีขาวนิดนึง แต่ว่าพอเราทาแล้วตบไปนะครับ นิดนึงเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะไม่ทิ้งคราบขาวเลยนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ผิวบริเวณนี้ดูใสขึ้น ถ้าว่าตัวนี้ไม่ใช่ makeup base นะครับ มันจะไม่ได้มีสีเนาะ ก็จะเป็นสีผิวเราสีธรรมชาติเลย แล้วก็สามารถทาแป้งได้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ส่วนอันนี้รุ่นเก่านะครับ ทากับข้อมืออันฝั่งนี้ นะครับ ของเก่า มันจะมันกว่า แล้วก็ ทิ้งคราบขาว แล้วก็เกลี่ยยากกว่า เพราะเนื่องจากของเก่ามันเป็นเนื้อครีม แล้วก็ เนาะของเก่าก็ ย่อมจะไม่ได้ดีเท่าของใหม่ <laughs> ของใหม่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ ขนาดทาเหมือนกันกดเหมือนกันดูเห็นไหมครับ ทิ้งคราบขาวอยู่ของเก่า อันนี้คือรุ่นเก่าซึ่งไม่มีผลิตแล้วนะครับ เลิกนะครับ เรามาใช้ของใหม่ดีกว่า ซึ่งเปรียบเทียบดูของเก่า เนี่ยเห็นคราบขาวชัดๆเลย ส่วนของใหม่เนียนสนิทไปกับผิวเราเลยนะครับ แล้ว สัมผัสดูได้คือไม่ทิ้งความมันบนผิวเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันไอ้ซับมันอันเดิมที่เมื่อกี้เราทาทิ้งไว้นะครับ กลัวว่าจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้คือสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่คือมันจะออก สีชมพูอ่อนนิดๆนึงนะครับ แล้วก็อันนี้คือสูตรเก่า นะครับ สูตรเก่าก็คือออกสีขาวนะครับ ให้ดูด้านหลังพลิกเลยก็ได้ นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันจะเป็น น้ำมันเลยนะครับ อย่างคนที่เคยซับกระดาษซับมันเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยคือความมัน จากน้ำมันนะครับ ส่วนอันนี้อีกข้างหนึ่ง สังเกตว่าไม่ใช่ความมัน แต่ว่ามันจะคือแค่ซึมทะลุเฉยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่เห็นว่ามันมันเลยให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง กลัวจะไม่เห็นจังเลย เนาะสังเกต2อันนี้แตกต่างนะครับ น้ำมันจะโปร่งแสง ส่วนอันนี้ไม่มีน้ำมันนะครับ จะทึบนะครับ ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิมเลย นะฮะ เปรียบเทียบให้ดู2สูตร สูตรใหม่ ใช้ได้หน้าไม่มันนะครับ แล้วก็ ติดทนนานสามารถเติมทับเมคอัพได้ตลอดทั้งวันนะครับ ก็คือสัก 3 ชั่วโมงเราสามารถทาทับได้นะครับ ไม่ทิ้งคราบ แล้วก็ SPF แค่ 35 ก็เพียงพอแล้ว บางคนถามว่าเฮ้ย 35 มันจะพอไหมสำหรับแดดกรุงเทพจริงๆแล้วพอนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้สูงมาก การที่ SPF ยิ่งสูงเนี่ย มันจะมีพวกอาจจะทำให้ผิวเราระคายเคืองได้ เพราะว่าเขาจะต้องใส่สารเพื่อจะไปเพิ่ม SPF ให้ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็จะล้างออกได้ยากนะครับ ตัวนี้ก็ล้างออกง่ายนะครับ แค่ใช้พวก Makeup Remover หรือว่า ครีมล้างหน้าทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะล้างออกได้หมดจดแล้วนะครับ ไม่อุดตันสำหรับคนเป็นสิวก็สามารถทาได้ เพราะว่ามันเป็นสูตรน้ำครับ ที่สำคัญมากๆเลยคือมันเป็นสูตรน้ำนะครับ มันก็จะซึมไปกับผิวเลยไม่อุดตันบนใบหน้านะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ทั้งทาง Inbox แล้วก็ทาง LINE นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง LINE ID ไว้ให้ดูด้านล่างนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย